ไปนั่น อยากไปนอกโลก
นอกโลกโอเค
อยากรู้ว่ามันว่าดวง
อ่านะนี่นี่หนูชื่อพลอยใช่ไหม
ว่าดวงอาทิตย์
อือ
พลอยปหนึ่งแล้วเนี่ยชื่ออะไร
การ์ตูนปสี่
การ์ตูนค่ะป
ปอน
สี่
ฮะ
ปสี่
เอาปสี่เป็นพี่ตั้งสามปีเนี่ยแต่ทำไมตัวเท่ากันเลย
อ๋อเพราะเพราะว่าที่จริงอ่ะป่านนี้หนูก็ปสี่แล้วแหละมันไปเสียตรงที่หนูเรียนอนุบาลสามใหม่
อ๋อเนี่ย นะแต่หนูเท่าเท่ากันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพราะว่าวันก่อนหนูเรียนมานานแล้ว
แต่อายุไม่เท่ากัน
แต่หนูอยู่ปสี่จริงนะ
ค่ะ
โอเคสิบขวบแล้วเหรอ
ยัง
เก้า
เก้าขวบแล้วหนูกี่ขวบ
เจ็ด
เจ็ดแล้วหนูยังไม่ถึงปสี่หรอกหนูอ่ะอยู่แค่ปหนึ่งอะถูกแล้วโอเค
สามบวกสาม
เอาตกลง ตกลง ไป ไปเที่ยวสิ่งที่ต่างๆแล้วกันไป
ไป ไปหลายที่มาก
นะนะแล้วก็ไปเที่ยวมนุษย์ต่างดาวแล้วก็ไปเที่ยวสวรรค์อ่ะนะเท่านี้พอนะ
นกโลก
นะนะ
นอกโลก
พระพุทธเจ้าบางยกมือขึ้น นะ พลอยเห็นแล้วใช่ปะ
เห็นแล้วค่ะ
พระเจ้าใหญ่แค่ไหนพลอย
เอิม เอิมเท่าโลก
เนี่ยเห็นชัดไหม
ชัดค่ะ
พระเจ้าหันหน้าทางเดียวกับเราใช่ปะ
ค่ะ
อากาศพระเจ้าดิอ่ะ อ่ะแล้วการ์ตูนล่ะเห็นพระเจ้ายัง
เห็นแล้วค่ะ
พระเจ้าใหญ่แค่ไหน
ใหญ่เท่าโลกค่ะ
อ่าโอเคอ่ะขอไปเที่ยว ขอไปเที่ยว ขั้วโลกเหนือไป
โคกโลกเหนือหนาวจะตายไม่อยากไป
อ่าไปดูขั้วโลกเหนือ อ่าใครเห็นขั้วโลกเหนือบ้างยกมือขึ้น โอเคพอเห็นยัง
เอิม
แต่การ์ตูนเห็นแล้วใช่ปะการ์ตูนไปดูที่ว่ามีหมีขาวไหมไปดูดิ
เห็นยังอ่ะการ์ตูนเห็นยัง
นะ
เห็นแล้ว
เห็นแล้วการ์ตูนเห็นยัง
เห็นแล้วค่ะ
เห็นกี่ตัว
สามตัว
ตัวใหญ่ไหม
ตัวแรกมีแม่ตัวที่สองก็คือพี่กับน้อง
นะไปกอดแม่มันนะ
ไม่มีพ่อ
พ่อไม่มี
ไม่เป็นไร ฮะเห็นชัดไหมการ์ตูน
เห็นชัดค่ะ
เข้าไปกอดมันเลยไปเข้าไปขี่หลังมันด้วยไปไปดูว่าขนมันนุ่มไหมอ่ะพลอยตกลงเห็นขั้วโลกเหนือยัง
เห็นแล้วค่ะ
เห็นเห็นหมียัง
ถึงตามการ์ตูนแล้วค่ะ
นะแล้วเจอการ์ตูนไหมไปหาไปไปดูหมีที่การ์ตูนดูอยู่
เห็นแล้วค่ะ
เอาไม่เป็นไร
ฮะ อ๋อกรรไกร
ไม่เป็นไร หลับดู ได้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 ไปขั้วโลกเหนือยัง
แต่แล้วค่ะ
แล้วการ์ตูนน่ะการ์ตูนเห็นอยู่ทางไหนการ์ตูนไงหน้าน่ะ
เห็นอยู่ เห็นทางเข้าบ้านค่ะ
ไหนลองดูที่ข้างในมันฝังลงไปในดินเยอะลึกไหม
ไม่เหลือค่ะ
ไม่ลึกเหรอแล้วมันมีอะไรบ้างอ่ะในหลุมอ่ะ
ไม่รู้มันก็ มีก้อนหินแล้วก็ มีหิมะตกมา
ไม่ไม่สมบัติไม่เป็นไรมันอยู่ในหีบหรือมันอยู่อยู่ในถุง
อยู่ในหีบค่ะ
มีอะไรบ้างอ่ะ
มีเพชร แล้วก็พวก
เยอะไหมถือว่าเยอะไหม
เยอะ
เอาวันหน้าเดี๋ยวค่อยไปหากันนะอ่ะขอขอขอไปไปหาแบ็คพิงค์เนี่ย อ่ามีใครเห็นแบ็คพิงค์บ้างยกมือขึ้น
หนูเห็นแล้ว
นะแบ็คพิงค์เห็นใครอ่ะ
เห็นลิซ่าจีซู
ลิซ่าแต่งตัวยังไงจีทูแต่งตัวยังไง
ลิซ่าแล้วก็จีซูแล้วก็
อ่ะเนี่ยแล้วบอกทีละคนเนี่ยลิซ่าแต่งตัวยังไง เสื้อยังไงเสื้อสีอะไรกางเกงสีอะไร
เสื้อสีแด
เสื้อสีดำ
ง
ฮะ
แดงกับดำ
เนี่ยโอเคแดงกับดำใช่ไหม
ค่ะแล้วก็
กางเกงสีอะไร
กระโปรงใส่กระโปรงแดงกับดำเป็นสี่เหลี่ยม
เนี่ยเห็นเขาชัดไหม
ชัดค่ะ
แล้วเขากำลังทำอะไรอยู่
เอิมแบบเหมือนกำลังจะซ้อมเต้นกันค่ะ
การ์ตูนตั้งใจหน่อย นะตาตองซ้อมเต้นใช่ไหมเข้าไปกอดเขาได้ปะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
นะ อ่าเรายืนยันที่เราเราเราเห็นลิซ่ายัง
เห็นแล้วค่ะ
เห็นแล้วค่ะ
เนี่ยเป็นไงไปหาง่ายไหม
หาง่าย
ง่ายค่ะ
โอเคถามพุทธเจ้าที่ว่า ตอนนี้มันมียานยานอวกาศบินอยู่ในโลกไหม ไอ้พวกดูดูดีๆนี่อ่ะดูขยายองค์พระใหญ่เท่าโลกแล้วหนูดูที่ว่ามันมีพวกยานยานเอลยาน
มีค่ะ
ยู เอฟ โอ อ่ะมันมันบินอยู่แถวโลกไหม
อืม
ฮะมีใครเห็นยาน ยู เอฟ โอ บ้างยกมือขึ้น เนี่ยมันอยู่ที่ไหนอ่ะมันอยู่ในโลกหรือมันอยู่นอก่โลก
อยู นอกโลกค่ะ
นอกโลกไกลไหม
นอกโลก
กายอยู่ค่ะ
ไกลหมายถึงไงนะอยู่เลยดวงจันทร์ไปไหมหรือว่า
อืม
เลยดวงจันทร์ค่ะ
เลยค่ะ
เลยดวงจันทร์ไปอีกเหรอ ใช่ไหมเห็นเห็นยานมันชัดไหม
ค่ะ ชัดค่ะ
เห็นชัดค่ะ
ฮะ ไม่เป็นไรแป๊บนึงก็เนี่ย เห็นชัดใช่ปะ
ชัดค่ะ
ขอเข้าไปดูมันด้วยว่าข้างในมันมีอะไร ยานใหญ่ไหมอยากรู้ ยานที่เราเห็นนี่มันใหญ่กว่าสนามสนามฟุตบอลไหมหรือมันเล็กกว่าสนามฟุตบอล
ใหญ่ค่ะ เล็กกว่าค่ะ
เล็กกว่าเหรอ เอาแล้วเข้าไปยัง
ค่ะ อมยังค่ะ
เอาเดี๋ยวขอโทษทีเอาการ์ตูนตั้งใจหน่อย การ์ตูนแป๊บเดียวแป๊บเดียว นาทีหนึ่งครับนาที
อืม
การ์ตูนเห็นยัง
เห็นแล้วค่ะ
เนี่ยเอาเข้าไปง่ายไหม
ต้องง่ายค่ะ
นะแสดงว่าเราสามารถเข้าไปได้ไหม
เอาได้ค่ะ
อะไร ค่ะ
อ่าโอเคกลับมากลับมาอธิษฐานเป็นเด็กเก่งและดีนะใช่ปะ
ค่ะ
ค่ะ
โอเคอาลืมตาขึ้น อ่าเห็นจริงไหมการ์ตูน
เห็นจริง
จริงอ่ะ
พลอยอ่ะเห็นจริงไหมวันหลังแล้วกันนะ
ค่ะ
อ่าสาธุ
ขึ้นไป